กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ของบาศิลัดโมสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวศิลัดอีกแล้วทุกคนเลย มื้อนี้นะทุกคนเนาะบาวศิลัดก็เดินทางมาหาน้อง เมคือเก่าเนาะหลายๆคนก็อาจจะรู้จักน้องเพิ่นได้แหละเพราะน้องเพิ่นก็เป็นสาวเปิดใจแหละเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็สิได้มาอัปเดตเนาะประมาณนี้แหละทุกคนเลย ก็อยากรู้ว่าหลังจากที่น้องเพิ่นเปิดคลิปเปิดใจไปแล้วเนาะว่ามี หนุ่มๆทางใดบ่เข้ามาจับมาจองหัวใจน้องเพิ่นนี่แล้วหรือยังหรือว่าทางน้องนี่ เจอคนที่ใช่แล้วหรือบ่เนาะทุกคนเนาะ กับสิมาถามเรื่องค่าสินสอดมานำทุกคนเลยมื้อนี้ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นนี่จะตอบได้หรือบ่เนาะ ก็สิถามลองเบิ่งหั้นแหละ จั่งใดก็เฮาก็เข้าไปหาทางน้องเมย์เฮาก่อนเนาะทุกคนเนาะไปโดยสบายดี
สบายดี
โดยสบายดีเด้อน้องหลาเด้อ
เป็นจั่งใดแต่งตัวงามแต่สิไปทางใดบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปไสบ่
เอ้อคือแต่งตัวงามแต่มื้อนี้
<laughs>
<laughs> หรือว่ามีความฮักบ่ คือว่ามีออร่าขึ้นสีหน้าสีตา
บ่เรื่องความรักแล้วเป็นจั่งใดน้องหล่ะทุกมื้อนี้มี ผู้บ่าวจีบแล้วบ่
มี
มีอยู่แม่นบ่
มีหลายบ่
หลาย
โอ้
อ๋อ
บ่ธรรมดาเด้อ
ตอบแชตไวอยู่บ่บัดนี้ ทันบ่ตอบแชตนี่
บางคนก็บ่ได้รับ
อื
บางคนก็บ่ได้รับเป็นใดมันหลายเกินบ่
ม
ก็บ่ปานใด
<laughs> แสดงว่าทางน้องนี่เลือกสิตอบแชตแม่นบ่
<laughs> เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เออคนใดเราอยากคุยนำเราจั่งตอบ
จะ ส่วนหลายเป็นคนทางใดน้องหล่ะแชตมานี่
คนไทย
มีแต่คนไทยอีกบ่
อืม
คือว่าเนาะคือว่าหลายๆคนที่เปิดใจมานี่มีแต่ หนุ่มฝั่งไทยเนาะแชตมาจีบส่วนหลาย
โดยโดย
แต่ละคนที่แชตเข้ามาหาน้องนี่ อายุ คร่าวๆประมาณใดน้องหล่ะ
ก็มีหลาย
มีหลายแม่นบ่50 60ยังมีบ่
บ่รู้เลย บ่ได้ถาม
บ่ได้ถาม
บ่ได้ถามอายุเพิ่นบ่ อ๋อย้อนว่าเพิ่นบอกมาอ้ายอายุเท่านั้นเท่านี้เด้อย้อนว่าเพิ่นบ่ได้บอกบ่
ก็น่าสิฮอดอยู่
น่าสิฮอดแม่นบ่
น่าสิฮอดอยู่
กะว่าเนาะ <laughs>
<laughs>
บางคนก็ยังหนุ่ม
บางคนก็ยังหนุ่มแม่นบ่แสดงว่ามีทั้งผู้หนุ่ม
อืม
ผู้กลางผู้เฒ่าแม่นบ่ <laughs> เป็นจั่งใดน้องหล่ะการโอ้การลมของแต่ละคนมาหาน้องนี่ ดีอยู่บ่
ดี
ดีอยู่เนาะย้านว่าบางคนแชตมาเว้าใส่น้องซั้นจั่งซี้บ่มีบ่
บ่มี
บ่มีเนาะ ก็โอเคทุกคนเลย
โดยได้เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นอยู่บ่น้องล่ะ
เคยเห็น
อื
เป็นใดหล่อบ่
ม
ยังรออยู่
รออยู่
คิด
ถ้าให้น้องคบเป็นแฟนน้องคบได้บ่หน้าตาส่ำนะ
ได้เบิด
คบได้เนาะ
ได้เบิด <laughs>
แสดงว่าน้องได้เห็นตาถือว่าโอเคเนาะสำหรับหน้าตาเนาะต่อไปก็อยู่ที่แบบว่ายังเหลือแต่ นิสัยเนาะ นิสัยนี่น้องยังบ่ทันรู้ดอกเนาะ เพราะว่าหาก็รู้จักกันแม่นบ่
โดย ระหว่างที่คนที่ว่าเพิ่นทักมาหาเนาะ มีแบบคนถูกใจอยู่บ่น้องหล้า
ก็มี
อื
คนที่น้องคิดว่าน้องมักเดะ
ม
มีแม่นบ่ จะเป็นหนุ่มคนใดเด้เนาะ
<laughs> เออแต่คือหน้ารุ่นแท้บัดนี้ บอกเลยบ่
<laughs> ยังบอกบ่ได้บ่ เป็นจั่งใดคือยังบอกบ่ได้ย้านแบบว่าบ่มันบ่สมหวังบ่
เราให้แน่ใจก่อนบ่ อื
<laughs>
ม แน่ใจค่อยเปิดเผยเนาะ ว่ากำลังคบหากับไผ คุยกันทุกมื้อบ่ อืมแต่เพิ่นก็บ่ได้ว่าให้เจ้าปิดใจปิดคลิปบ่น้องหล้า
บ่
อืมอือ
รู้จักกันจักมื้อแล้วน้องหล้า
ก็ ถ่ายแล้ว
ตั้งแต่มื้อถ่ายเปิดใจทำอิฐแม่นบ่ ก็คุยมาจนฮอดทุกมื้อนี้
อืม
ก็ถือว่าอยู่ในระหว่างแบบว่าศึกษาเบิ่งกันเนาะ
โดย
ว่านิสัยทั้งสองคนนี้จะตก เอิ้นว่าจะตรงกันหรือบ่เนาะ ระหว่างฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายหญิง
เป็นแนวใดการลมของเพิ่นน้องหล้า
ก็ดี
ก็ดีเวลาน้องได้คุยนำแล้วรู้สึกแนวใด
ดีบ่ <laughs>
เฮ็ดจั่งใดแบบเขินอายแบบคุยแล้วแบบเคลิ้มยิ้มไปนำจั่งซี้บ่ นี่แหละสำหรับ คือคนที่น้องแบบว่าน้องว่า คนที่น้องมักเนาะว่าซั้นซะ
โดย
นี่แหละมันจะแสดงอาการให้เห็นเลยทุกคนเลย
คุยตอนนึ่งข้าวแพงเด้เนาะไฟไหม้หุงข้าว
<laughs> โอ้ย
<laughs> โดย โดย ก็คือคุยกันทุกมื้อเนาะกับคนคนนี้นะ
โดย
อืม นอกจากเพิ่นแล้วก็มีอีกอยู่แม่นบ่
มีอยู่เนาะ
อืม โดย โดย
แต่ถ้าหากว่าคุยกับอ้ายคนที่น้องนี่คิดว่าน้องนี่
อ่า
มักแล้วนี่แล้วเพิ่นนี่ สิมาขออีหลีนี่น้องสิเอาได้อีหลีบ่
คันตอนนี้ก็ยังบ่พร้อม
ตอนนี้ยังพร้อมบ่แล้วเว้าเพื่ออันวันข้างหน้า
ได้
เอาได้แม่นบ่
อืม
อันนี้เว้าเผื่อแบบว่าบ่แม่นย้านว่าน้องนี่คุยเล่นซื่อเนาะ
โดย
ย้านว่าอ้ายเพิ่นตั้งความหวังไว้หลายแต่ว่าคุยไปเรื่อยๆเนาะ ก็คือเอาได้เนาะ
โดย คุยจนกว่าน้องสิพร้อมเนาะ เพราะว่าตอนนี้น้องก็กำลังสิเรียนเนาะ
น้องเรียนอยู่บ่ว่าน้องออกบ่แม่นบ่
ออกแล้ว
เอ้ยออกแล้ว <laughs> หาจำบ่ได้
น้องเพิ่นออกแล้ว มีแต่ทุกมื้อนี้น้องนี่ยังเฮ็ดงานหาเงินเนาะ ทุกมื้อนี้เฮ็ดงานช่วยแม่ช่วยพ่อช่วยแม่บ่
อืม
โดย
โดย โดย โดย พู้นแหละอายุเท่าใดก็ที่น้องบอกว่าสิพร้อมสร้างครอบครัวบ่น้องหล้า
24 25 ปี
24 25 ปี
24 25 ปี
ในระหว่างนี้ก็ถือว่าคบหากันก่อนเนาะ ถ้าหากว่าคุยเข้าใจกันแล้ว
โดย
ว่าแต่น้องหลากินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
ความรักมาแรงเลยจนบ่อยากเข้า บ่ ฮะคุยโทรศัพท์จนลืมอยากกินข้าวแม่นบ่นี่
ส่วนใหญ่ก็สิคุยได้ทางเฟซแม่นบ่น้องล่ะ
โดย
อืมเพราะว่าทางน้องนี่บ่ได้มี LINE เด้เนาะ เออแบบบ่คิดสิตั้งแหน่บ่น้องล่ะ ตั้งบ่ได้เนาะ
เพิ่นเจอคนถูกใจเพิ่นบ่อยากตั้ง LINE แล้วบัดนี้ ก็สิถามสิถ้าหากว่ามีคนนี่มักน้องนี่ สำหรับหน้าใหม่เนาะแบบมักน้องนี่อยากขอเฟซขอ LINE น้องนี่ทีมงานอ้ายยังแจกได้อยู่บ่
ได้
ยังให้แจกคือเก่าเนาะ
อืม
แต่ว่าแจกเฟซได้เนาะทุกคนเนาะ
โดยเพราะว่าทาง คนที่ว่าคุยปัจจุบันนี่ก็ยังบ่ทันแน่นอนเนาะ เราก็ต้องให้โอกาสตัวเองไปเรื่อยๆ เพื่อคิดว่าคนนี้ใช่แต่พอเจอคนใหม่อาจสิคิดว่าเออคนนี้ตรงสเปกกว่า <laughs>
ว่าแต่หนุ่มๆนี่บ่ได้มีบ่คนที่แบบว่าถามเรื่องค่าสินสอดของน้อง
บ่
บ่มีบ่ แต่ว่าน้องรู้อยู่บ่ว่าค่าสินสอดน้องนี่หลายปานใด
บ่รู้
บ่รู้บ่ย้านว่าน้องได้ถามแม่ยังบ่ได้ถามแม่บ่ <laughs> ถ้าหากว่าหนุ่มๆอยากรู้เด้น้องล่ะ เฮ็ดแนวใด
ถาม
ให้แชตถามน้องหรือว่าให้คุยกับทางแม่น้องเลย
บ่รู้เดะ
ยังบ่รู้คือกัน
<laughs> คันทางเอื้อยถามนี่ได้บ่พอสิคร่าวๆให้ได้บ่น้องล่ะ แถวบ้านน้องนี่นะแบบค่าสินสอดนี่ขั้นต่ำนี่ประมาณจักล้าน
20-30 ล้านนี่แหละ
20-30 ล้านเนาะ
อืมอืม
อันนี้คือครอบครัว คนใกล้เรือนเนาะ
โดย
ประมาณนี้แต่คือน้องนี่ก็น้องเป็นลูกสาวกกเด้เนาะ
โดย
นั่นแหละ น้องคนเฮือนน้องอันเพิ่นนี่ก็ยังบ่รู้ว่าค่าสินสอดในเรือนเพิ่นฮ้องหลายปานใด
โดย
แต่ถ้าหนุ่มๆอยากรู้อีหลี
โดย
เนาะก็มีแต่โทรหาน้องเพิ่น
<laughs>
แล้วก็คุยกับแม่น้องเพิ่นเนาะ บางทีแม่น้องเพิ่นอาจจะตอบไม่ได้ทุกคนเลย
โดย โดย มื้อนี้อยู่เรือนกับไผมื้อนี้
อยู่เรือนคนเดียว
อยู่คนเดียว
อยู่เรือนคนเดียว โอ้พ่อแม่
แม่ไปจั่งใด
แม่ไปเฮ็ดเวียก
แม่ไปเฮ็ดเวียกเนาะ
อืมอือๆโดย
แม่เจ้าเฮ็ดเวียกหยังก็ลืมเลย
รับจ้างทั่วไป
รับจ้างทั่วไปเนาะ
โดยโดยโดยมื้อหนึ่งนี่เพิ่นได้เท่าใดน้องล่ะ
บ่รู้
บ่รู้คือกันเนาะ
บ่รู้นำเพิ่น
บ่เคยถาม
แสดงว่าแล้วแต่งานเพิ่นแม่นบ่นี่
โดย
กับอีกอย่างเจ้าก็บ่ได้วนเงินนำพ่อนำแม่บ่แต่ละมื้อ
เออ
บ่
อืมโอ้ถือว่าเก่งเดะนี่เนาะ
ย้านว่าออกเรือนแม่เงินแหน่ออกเข้าเรือนแม่เงินแหน่
มีแต่
<laughs>
เลาอยากให้เลาก็ให้เอง
คือเอ้า
เออ
คือน้องนี่บ่ขอเนาะแต่ถ้าหากว่ามีเพิ่นยื่นให้เองแม่นบ่
อืมโดยโดย
โอเคทุกคนเนาะ
โอ้ถือว่าโอเคเดะนี่นะ
แต่ว่าน้องรายได้น้องแต่ละมื้อนี่มาจากไสน้องหาเงินเกี่ยวกับหยังน้องนะ
ก็บ่ได้หา
บ่ได้หามีแต่ว่าช่วยเวียกช่วยงานอยู่เรือนซื่อๆก็คือทางแม่นี่เป็นผู้แบบว่ารับจ้างแบบงานทั่วไปเนาะ
อืมโดยโดยโดย โดย
อยู่เรือนถ้าแม่เฮ็ดหยังอยู่เรือนนี่ตอนเช้านี่
ลางเทื่อก็ตื่นมาก็นึ่งข้าว
นึ่งข้าว
ตอนแม่สิมาก็นึ่งข้าวท่าไว้
นึ่งข้าวนึ่งข้าวท่าเพิ่น
โดย
ล้างถ้วยล้างจานเป็นบ่
เป็น
ได้เฮ็ดอยู่บ่ทุกมื้อนี่ ก็โอเคเนาะแม่มาเมื่อยๆแม่ก็สิได้พักผ่อนน้องหล้าเนาะ แต่ว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่เคยเฮ็ดอยู่บ่เวลาแม่มาแล้ว
โดย
ย่อพาข้าวรับโลดนี่ ยังบ่เคยบ่
มีแต่ซื้อ เลาซื้อมา
อ๋อเพิ่น
เลาบ่เคยซื้อของกินปะไว้
อืม
ซื้อปะไว้แล้วบ่มีผู้เฮ็ด บ่มีคนกิน
ก็คือถ้าเพิ่นไปเฮ็ดงานแล้วเพิ่นซื้อสำเร็จรูปมากินเลยแม่นบ่ อ๋อหน้าที่น้องก็มีแต่นึ่งข้าวเนาะล้างถ้วยท่าเพิ่นเนาะ
อืม
เป็ดไก่เกลือบ่หรือมีบ่เป็ดไก่เลี้ยง
มี
เกลืออยู่บ่เป็ดไก่กะ
เกลือ
เออ <laughs> เราถามเผื่อไว้เผื่อว่าอนาคตน้องนี่ต้องเป็นแม่ศรีเรือนใด
โดย
มีคู่น้องต้องเฮ็ดงานตัวนี้อยู่แล้วทุกคนเลย
โดยโดย หลายๆคนเพิ่นก็ อยากโคอยากลมนำเพราะว่าทางน้องนี่เป็นคนที่แบบว่าน่ารักเป็นตาแพงยิ้มก็หวานหวาน
ความรักเขาแฮ่งยิ้มตลอดแล้วนี่เนาะ อีกอย่างทางน้องเพิ่นก็ว่า บ่เคยคุยผู้บ่าวไทยจักเทื่อเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดเพิ่นแชตมาแต่ละคำนี่เพิ่นเว้าไทยบ่
อืม
แม่น
เว้าภาษาไทยแม่นบ่ น้องก็เข้าใจทุกคำแม่นบ่
เข้าใจ
อืม
แล้วน้องได้เว้าไทยใส่เพิ่นบ่หรือเว้าภาษาลาว
เว้าไทย
เว้าไทยใส่กันอีก ก็เอิ้นว่าจะได้สื่อสารกันง่ายเนาะ
เออถือว่าโอเคได้นี่เนาะ
น้องนี่บ่เคยไปไทยแต่ก็เว้าไทยได้ อ๋อ
<laughs> ถือว่าเก่งเนาะ
เพิ่นบ่ได้แม่นคนอีสานเรานี่บ่
อืม
คนอีสานก็มี
คนอีสานก็มีบ่อ๋อคนในกรุงเทพก็มี
คนไทยก็มีเนาะ
ก็ว่าง่ายก็คือมีหลายจังหวัดเนาะ
โดย
แต่ว่าหนุ่มคนใดที่น้องจะ มักหรือว่าจะปิดใจนำนี่ยังบ่รู้เนาะตอนนี้ เพราะว่าน้องนี่ก็เปิดใจมานี่ก็ยังบ่โดนน้องหล้าเนาะ
โดย ยังบ่ทันฮอดทิศเด้เนาะน้องล่ะ อืม ประมาณ4-5มื้อนี่จักฮอดบ่5มื้อ ก็ถือว่ามีคนแบบว่าถูกใจอยู่ ก็ถือว่าโอเคได้นี่นะมีแต่ว่ามาลุ้นต่อไปเนาะว่าทางน้องนี่สิเปิดเผยเพิ่นเมื่อใด หรือว่าสิเปลี่ยนคน <laughs> แต่ มื้อนี้ก็อากาศครึ้มๆ คือทางเจ้านี่ก็คือว่างตอบแชตเพิ่นตลอดแม่นบ่
แม่น
อืมคันไผแชตมาก็คือว่างตอบเลยเลย
คันบ่ว่างก็บ่ได้ตอบ
อืมอืม
ง่ายๆก็คืองานน้องนี่บ่ได้แม่นแบบว่างานเป็นเวลาเนาะ
โดย
แบบว่ามีงานเข้าก็คือเฮ็ดถ้าบ่มีงานเข้าก็ จั่งว่างตอบโทรศัพท์เนาะ
โดยโดย
แต่ว่าโทรศัพท์ทางโทรศัพท์น้องนี่ก็บ่มีปัญหาหยังดอกว่า
ก็มี
ปัญหาหยังน้องล่ะ
แบบมันอยากดับมันก็ดับนะ
มันอยากดับก็ดับ
อืม
ง่วงนอนจักเนาะ
<laughs> เป็นแบตเสื่อม
เออ
แบตเสื่อมถ้าเสียบตลอดนี่บ่ดับแม่นบ่
แม่น
แต่ถ้าถอดนี่แล้วแต่อารมณ์มันแม่นบ่ แบตอัน
อืม
40 50 70% ก็ดับปึ๊บเลยแม่นบ่
โดย
น้องใช้โทรศัพท์ยี่ห้อหยังน้องล่ะ
Oppo
Oppo ใช้มาจักปีละ
อืม
2 ปี
2 ปีแม่นบ่แต่ว่าตอนนี้ก็คืออาการมันเอาแต่ใจแล้วแม่นบ่
โดย
คิดอยากหลับก็ดับแม่นบ่
อืม
บ่แม่นยามมันหลับก็สิหลับเลยเนาะเผลอๆคุยโทรศัพท์กับผู้บ่าวดีๆหลับไปโลดอ้าว <laughs> ผู้บ่าวเข้าใจผิดอีกเด้เนาะ
<laughs> ก็สิเข้าใจผิดเนาะ ก็ดีแหละที่น้องชี้แจงออกมาเนาะ
เออ
ถ้าเจ้าเพราะว่าเห็นน้องคุยกันเว้ากำลังเข้าเรื่องเข้าราวเบิดตัดตืดแป๊บเดียวเบิดสิว่าน้องเสียมารยาทก็บ่ได้แหล้วเนาะ ก็คือน้องนี่มีปัญหาโทรศัพท์แบตเสื่อม
โดยโดย อืม
ประมาณนี้เนาะ
แต่คือมื้อนี้ก็คือบ่ได้ไปทางไหนแล้วมีแต่ว่าอยู่เผาเรือนเผาซานนี่
โดย
อืมอือๆอาแสดงว่าแต่ละมื้อนี่น้องนี่แทบสิบ่ได้ออกไปข้างนอกเลย
มีแต่หมู่มาเล่นนำ
มีแต่หมู่มาเล่นนำ
โอ้อาโดยๆๆ
ดีเนาะใครดี
<laughs> บ่ค่อยได้ไปหาหมู่มีแต่หมู่มา อืมเพราะว่าคันน้องไปก็ไผบ่มีคนอยู่เรือนเนาะ
อืม
อืมก็เลยต้องอยู่เรือนอยู่ซาน ถ้าพ่อถ้าแม่มา แล้วทางน้องเจ้าเด้น้องล่ะ
มื้อนี้น้องให้ไปนำแม่
เออ <laughs> ปกตินี่เอาน้องบ่
<laughs> มันยังไปนำแม่บ่อยากอยู่นำเอื้อย บ่แม่น
เอา
บ่แม่นอยู่นำเอื้อยแล้วเอื้อยตีบ่
อืม
อือ
<laughs>
<laughs> เคยตีน้องอยู่บ่
เคย
เคยแม่นบ่ ตีบ่ได้ตีอารมณ์เสียบ่หรือว่าตียามน้องเฮ็ดผิด
<laughs> ดื้อก็ตี
ยามเพิ่นดื้อจึงตีแม่นบ่
อืม
ย้านว่าอารมณ์เสียมาพานใส่น้องบ่แม่นเนาะ
<laughs>
<laughs> ก็คือตียามเพิ่นดื้อก็คือแบบถ้าเพิ่นเฮ็ดผิดเพิ่นดื้อก็ตีแบบบอกสอนเนาะ
โดยโดยโดย
อ่ะก็บ่มีหยังหลายดอกน้องหลามามื้อนี้ก็มาถามข่าวคราวน้องนี่แหละ ว่าได้ยินว่า จั่งใดเนาะว่าน้องนี่ก็มีคนโอ้คนลมแล้วก็อยากรู้ว่ามีคนพิเศษสำหรับน้องแล้วหรือยังหั้นแหละ
โดย
แต่ก็คือว่าอยู่ในระหว่างคุยเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
พิเศษก็ยังบ่ร้อยปานใดพิเศษก็ทุกคนเลย ก็ยังมาเบิ่งกันอยู่เนาะถ้าพิเศษเต็มร้อยก็คือแบบว่าปิดใจคบหากันพู้นแหละ ก็อยากให้น้องศึกษาเบิ่งกันไปอีกเนาะบ่ว่าหนุ่มใกล้หรือหนุ่มไกลก็เบิ่งกันไปโดนๆน้องล่ะ
โดยโดย
โดย
สิได้รู้ใจคอกัน อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ทางทีมงานก็บ่มีหยังหลายก็มีแต่ว่าสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้อีกทุกคนเลย
โดย
ก็ไว้พบพ้อกันในมื้อหน้าเนาะ อ่ะจั่งใดอ่ะสบายดีน้องล่ะ
โดย สบายดีเด้อ
สบายดี